กำเนิดทีวีไทยช่องอะไรเป็นช่องแรก สวัสดีครับและนี่คือสาระสนุกของริวเก้าสิบกับเพลินดีมีตำนานและผมตัวยุ่งนะครับ เพื่อนๆครับในปัจจุบันเนี่ยเรามีช่องทีวีอยู่เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นช่อง สาม ช่อง ห้า ช่อง เจ็ด ช่อง แปด โมเดิร์นไนน์ทีวี เอ็น บี ที ไทยรัฐทีวี โมโน อมรินทร์ วันสามสิบเอ็ด Workpoint หรือ พี พี ที วี เป็นต้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกมากมายเลยทีเดียวครับ บางสถานีหรือว่าบางช่องเนี่ยก็อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน และหนึ่งช่องที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของสถานีวิทยุโทรทัศน์ และเป็นแห่งแรกบนผืนแผ่นดินใหญ่ของเอเชียเลยก็ว่าได้ และช่องช่องนั้นก็คือช่องสี่บางขุนพรหมซึ่งปัจจุบันก็คือช่อง เก้า หรือว่า เอ็ม คอต เอช ดี ในปัจจุบันนั่นเองแหละครับและในวันนี้เพลินดีมีตำนานเลยจะขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูกันหน่อยนะครับว่าจุดเริ่มต้นของทีวีไทยหรือว่าสถานีโทรทัศน์ช่องสี่บางขุนพรหมเนี่ยมีที่มาอย่างไงถ้าพร้อมกันแล้วไปฟังกันครับและก่อนที่เราจะไปเพลินกับเนื้อหาของเราในวันนี้ขอขอบคุณ เอส ไอ เอ หรือสยามอินเตอร์การประมูลศูนย์รวมรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดมีรถเข้าใหม่มากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนการันตีด้วยยอดขายกว่า สี่แสน รายการมาพร้อมกับบริการสินเชื่อออกรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทซื้อไปใช้ก็ได้ซื้อไปขายก็ดีอย่าลืมนะครับซื้อรถมือสองทุกครั้งต้องที่สยามอินเตอร์การประมูลง่ายๆใครๆก็ประมูลได้ ก่อนจะไปฟังกันต่อกด Subscribe หรือยังฮะใครยังไม่ได้กดกดเลยนะจิ้มเลยกดกระดิ่งด้วย ย้อนกลับไปในอดีตเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่ากว่าโทรทัศน์ไทยจะกำเนิดขึ้นเป็นช่องสี่บางขุนพรหมได้ก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยแหละครับซึ่งอันที่จริงแล้วความพยายามในการก่อตั้งสถานีโทรทัศน์ของไทยเนี่ยมีมาตั้งแต่ช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าโดยพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระกำแพงเพชรอัครโยธินได้เตรียมการทดลองส่งโทรทัศน์แต่ก็ยังไม่ทันได้ดำเนินการก็เกิดการปฏิวัติของคณะราษฎรขึ้นเสียก่อนและหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สองขึ้นและพอสงครามจบลงก็ได้มีความพยายามในการก่อตั้งโทรทัศน์ขึ้นอีกครั้งโดยในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองถึงปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามเนี่ยก็ได้มีการตีข่าวเกี่ยวกับปรากฏการณ์การประดิษฐ์โทรทัศน์ในทวีปยุโรปและอเมริกาขึ้นรัฐบาลไทยพอได้ทราบข่าวก็อยากจัดตั้งโทรทัศน์ขึ้นมาบ้างแต่ก็มีการคัดค้านจากประชาชนณขณะนั้นเนื่องจากประเทศไทยเองเนี่ยยังประสบปัญหาทางเศรษฐกิจอยู่จึงยังไม่พร้อมที่จะลงทุนในกิจการโทรทัศน์แต่หลังจากนั้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้าทางรัฐบาลไทยเนี่ยก็ได้มอบหมายให้กับอธิบดีกรมโฆษณาซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็คือกรมประชาสัมพันธ์ให้จัดตั้งบริษัทไทยโทรทัศน์จำกัดขึ้นโดยมีทุนจดทะเบียนเริ่มต้นที่ ยี่สิบ ล้านบาทมีวัตถุประสงค์เพื่อจัดตั้งสถานีโทรทัศน์และได้เตรียมความพร้อมโดยการส่งเจ้าหน้าที่ไปศึกษาดูงานที่บริษัท อาร์ ซี เอ ณ ประเทศสหรัฐอเมริกาและยังเตรียมความพร้อมโดยการเปิดการประกวดราคาเครื่องรับส่งโทรทัศน์และมีการเตรียมงานด้านเทคนิคโทรทัศน์อีกด้วยนอกจากนี้กรมหมื่นนราธิปพงศ์ประพันธ์ก็ได้ทรงบัญญัติคำศัพท์คำว่าวิทยุโทรทัศน์เพื่อทดแทนคำว่า television ของต่างประเทศอีกด้วยแหละครับต่อมาหลังจะมีการเตรียมการกันมานานในการส่งสัญญาณโทรทัศน์และแล้วในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ปีพศ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบแปด ซึ่งตรงกับวันชาติในสมัยนั้น จอมพลป.พิบูลสงครามก็ได้เข้ามาเป็นประธานในพิธีเปิดสำนักงาน และที่ทำการสถานีโทรทัศน์ไทยทีวี โดยแนวคิดที่ว่าถึงเวลาที่ประเทศไทยควรจะมี television และหลังจากนั้นช่องสี่บางขุนพรหมก็ถือกำเนิดขึ้น และถือว่าเป็นประเทศแรกในเอเชียที่สามารถส่งสัญญาณโทรทัศน์ได้ รวมถึงยังเป็นเรื่องแห่งการเริ่มต้นการส่งสัญญาณโทรทัศน์อย่างเป็นทางการ โดยมีชื่อเรียกขานตามอนุสัญญาสากลว่า เอส เอส วัน ที วี ซึ่งต่อมาก็เปลี่ยนแปลงมาเป็น เอส เอส ที ที วี ส่วนพื้นที่ในการออกอากาศนั้นก็ตั้งอยู่ที่วังบางขุนพรหมหรือปัจจุบันก็คือที่ทำการของธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองล่ะครับ โดยณสมัยนั้นการแพร่ภาพออกอากาศเนี่ยก็จะเป็นภาพขาวดำออกอากาศในวันอังคารพฤหัสบดี เสาร์และอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสามนาฬิกาต่อมาเนี่ยก็มีการเพิ่มวันและเวลาออกอากาศจนครบทุกวัน โดยมีนายจำนงรังสิกุลเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท ซึ่งจะออกอากาศเกี่ยวกับการเผยแพร่ผลงานของรัฐบาล แต่ถึงอย่างนั้นแล้วก็ยังมีรายการประเภทความบันเทิงอยู่บ้าง โดยในช่วงแรกก็มีละครโทรทัศน์ หก เรื่อง และละครโทรทัศน์เรื่องแรกก็คือ สุริยานีไม่ยอมแต่งงาน ออกอากาศในวันที่ ห้า มกราคม ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นำแสดงโดยหม่อมราชวงศ์ถนัดศรีสวัสดิวัฒน์นอกจากนี้แล้วอีก ห้า เรื่องก็คือ กระสุนอาฆาต ดึกเสียแล้ว น้ำสาบาน ศัตรูลับของสนลยา และง่ายนิดเดียวนั่นเองล่ะครับจากนั้นราวๆเดือนมิถุนายนปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ก็มีการเปลี่ยนระบบการออกอากาศทางช่องสี่บางขุนพรหมจากภาพขาวดำเป็นภาพสีในระบบ หกร้อยยี่สิบห้า เซน ยี่สิบห้า อัตราภาพอย่างสมบูรณ์ และได้ย้ายห้องส่งโทรทัศน์ไปที่ถนนพระสุเมรุ แขวงบางลำพู จนราวๆปีพศสองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็ได้หยุดทำการออกอากาศ พร้อมกับการเปลี่ยนชื่อเป็นสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง เก้า บางลำพู ซึ่งคนไทยเนี่ยจะคุ้นหูว่าไทยทีวีสีช่อง เก้า นั่นเองล่ะครับและในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ก็ได้มีการเปลี่ยนเป็นองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่าอสมท ก่อนที่ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จะได้จดทะเบียนจัดตั้งบริษัท แปลงสภาพเป็นบริษัทอสมทจำกัดมหาชน ดำเนินธุรกิจสื่อมวลชน เครือข่ายดิจิตอลทั่วประเทศมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับจุดกำเนิดของทีวีไทย รวมถึงสัญญาณโทรทัศน์แห่งแรกของประเทศไทย และยังเป็นประเทศแรกในเอเชียที่ส่งสัญญาณโทรทัศน์ได้อีกด้วย ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆทันกันหรือเปล่า หรือว่ามีใครที่ทันได้ดูทีวีขาวดำกันเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกเล่าเรื่องราวกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ